บอกว่าไม่ได้ก๊อปไม่ได้ก๊อปชุดประจำชาติของตัวเองนี่เป็นยังไง <laughs> ก๊อปทั้งก๊อปปี้ทั้งสองประเทศเลยนะ ยอมรับไปเถอะเป็นอะไรเนี่ย
ไออันนี้เขาเรียกอะไรยังไม่รู้เลยเพราะมึงไม่ได้เรียนหนังสือค่ะการศึกษามีไหม
ของจีนเป็นงิ้วของจีนนะคะก๊อป
คนมีการศึกษาคนเรียนหนังสือจะรู้ว่านี่คือธงไทย ถ้าพูดไปอย่าร้องไห้นะจ๊ะเพราะว่านี่คือธงสามชาย ซึ่งคือธงชนะศึกธงประดับคันไถอยู่บนเศียรนาค ถ้าเรียนหนังสือมาจริงๆนะคะ จะเข้าใจว่าธงชนะศึกของไทยคืออะไร แล้วก็จะเห็นทุกที่เดินเข้ามาประเทศไทยก็จะเห็นแทบจะทุกที่ค่ะเสาไฟต่างๆนะคะ มีประวัตินะคะ เป็นธงที่มีประวัติแล้วก็มีเอกลักษณ์ของความเป็นไทย อีกธงหนึ่งนะคะ เราจะเรียกว่าธงชัยราชกระบี่ยุทธใหญ่และเอกลักษณ์ของธงต่างๆเหล่านี้ทุกที่ค่ะ เวลาไปรบเขาก็ถือเวลาไปไหนเขาก็ถือค่ะทหารก็จะถือ
แล้วก็อันที่งองอไอ้ตรงถ่ายเนี่ย ก็เป็นของกัมพูชา แล้วก็ว่า Miss Universe กัมพูชาเนี่ยก๊อปปี้ของตัวเองน่าไม่อาย <laughs> น่าไม่อายมากเลย
งององออะไรของมึง <laughs> ถ้าไม่เคยมาประเทศไทยก็จะไม่รู้หรอกว่ายักษ์เป็นยังไง เพราะว่ามีทั้งวัดแจ้งวัดโพนะคะ ยักษ์วัดแจ้งยักษ์วัดโพและที่สำคัญนะคะฝรั่งจะเห็นทันทีนะคะ ยักษ์หน้าสนามบินสุวรรณภูมิมีธงนักรบติดด้วยธงชนะศึกติดด้วยอะยักษ์มีความแข็งแรงมียักษ์มีธงชนะศึกมีธงต่างๆอะไรเนี่ยถือชัยธงชัยธงชนะศึกธงชัยอะไรต่างๆนานาเนี่ยคือความแข็งแรงมีความยักษ์มีความชนะศึกเอาคิดเอาเองแล้วกันนะว่าประเทศไทยหมายถึงอะไร <laughs> ถ้าคิดไม่ออกโทรมาถามได้นะโรน่าเดี๋ยวกูจัดให้ชุดใหญ่เลย <laughs> แล้วมึงรู้ไหมว่าความหมายของการก๊อปปี้คืออะไร ชุดนี้นะคะมันก๊อปไหมอะมันเว็บแรกหรือว่าทุกเว็บ <laughs> แล้วชุดพิณมึงอะชุดพิณมึงไม่ได้ก๊อปใช่ไหมไม่ได้ก๊อปมึงจะมีพิณก็ไม่ได้กูก็ไม่ได้ว่าอะไรถ้ามึงคิดว่ามึงจะมีพิณแต่ว่ามึงเอาชุดไทยไปใส่ทำไม <laughs> มึงใส่ชุดไทยทำไมแล้วมึงก๊อปไอเดียของคนไทยทำไมมึงก๊อปทุกอย่างนั่นแหละมาถึงมึงไม่ต้องมาชวนกูไปก๊อปกับมึงหรอกเพราะว่ามึงมีแต่คนเดียวประเทศเดียวในโลกที่ขี้ก๊อปขนาดนี้ <laughs> ระวังนะมึง ขี้กลากจะขึ้นหัวขึ้นปากลามไปถึงตับไตไส้พุงกูจะบอกให้ถ้าแต่วันๆนึงก้มหัวมองแต่ชุดพวกกูมองแต่ชุดพวกกูเมื่อไหร่จะได้ใส่แม่งแต่ชุดซัมปอตจงกระเบนคานเข่า <laughs> เพราะว่ามันเป็นทาส